thank <music> you จเจริญพรสบายดีพอไ่ออกอยู่ทางเฮือนทางซานแล้วก็อยู่ทางเฟซบุ๊กในคลิปวิดีโอนี้คูบาสิพาพอไปออกแต่ละคนมาบึ่งหลังจากที่พักส่วนต่างๆของพยานาคที่ได้มีการพับแล้วนั้นเพราะว่าในเหมือนนั้นประมาณสองทิศหลังที่คูบาอัดวิดีโอเกี่ยวกับกําลังการเขียมส่วนของพยานาคนี้ก็คือในสองทิศหลังและแมนเพิ่นกําลังการเขียมพับแต่ละส่วนแต่ละส่วนก็คือมีสี่ห้าพักส่วนประกอบส่วนของพยานาคนั้นเนาะ เป็นไดเดียวกูบาสีให้พาอไม่ออกได้เบอ่งเลยก็คือส่วนนี้จะเป็นส่วนหัวของพญานาคเพราะว่าเจ้าศรัทธาเพิ่นอยากได้พญานาคเจ็ดหัวเพิ่นเห็นทางสีมือของแม่กูบาอาจาร์ก็เพิ่นเห็นอยู่ในเฟซบุ๊ก k ยี่เห็นตามเฟซบุ๊กเพิ่นก็เลยสั่งเพิ่นก็เลยจะขอบูซาบูชาพญา,านาคก็คืออันนี้แม่นเจ้าศรัทธาพญานาคจากนาครหลวง่นเดอ้อครับ กะบ,บคิดบฝัน,นว่าชีมือทางคมวลีสีไปหอนนครหลวงเวียงจันทร์อันนี้แม่นหลังจากที่ได้ประกอบและมดและแม่นสีได้ส่งไปทางนครหลวงเวียงจันทร์พ้นอันนี้เป็นเป็นส่วนหัวมีหัวพญ,ญานาคสีคีมแลวกับพญานาคสีเขียวเพราะว่าเจ้าสทัทธาเพินอยากได้สงพญ,ญานาคสองพระอ,องค์เนาะสีเป็นส่วนหัวส่วนว่าในการพับรายละเอียดของหัวในกะมีความละเอียดสูงมีความประณีตสูง มีความอดทนสูงในการพับอนาหัวของพญ,ญานาคเพราะว่าใส่ความอดทนหลายเนาะพับค่อยๆพับแผ่แต่ละแต่ละกีบแต่ละกีบใส่ส่วนวตาตาพญ,ญานาคก็แม่นพญ,ญานาคสีครีมนี่ก็จะเป็นพญ,ญานาคตาสีแดงเจ้าสัทธาพญายดาตาสีแดงและพญ,ญานาคองค์สีเขียวนี่แม่นตาสีเขียวเพราะว่าเจ้าสัทธาพยายดาตาสีเขียวเนาะและส่วนยูใจกลางนั้นที่องค์ตุนยโยมได้เห็นก็คือห้อยสสยคอี่แม่นเอินบ่าสังวานเนย สังวาลยู่ใจเอึกของพญานาคอันเจ็ดเสียงน,นั่นเองเรียกว่าพญานาคเจ็ดหัวนั้นเอินว่าสังวาลยู่ใจกลางนี้และต่อมาแม่นหางของพญานาคอันนี้มันหางสีครีมพอกมีอกลงสเกตเบิ่งก็คือมีความประณีตสูงมีความละเอียดสูงในการพับของกุบกคำไซนั่นสีมือของกุบะคำไซเดินนี่เดอ้ออันนี้แม่นสีครีมแล้วก็ยังจะมีสีเขียวในอนาหางของพญานาคนเพราะว่าพญานาคสองพระอกเนาะ และต่อมาสังวานยู่ที่เป็นแง้มสองข้างนี่แม่นเป็นสังวานใจกลางอยู่ทางหลังของพญานาคนั้นเพราะว่าเสียนเพื่อนทางเจ็ดเสียอยู่ทางหลังไม่ติดกันเนาะและแม่นเสียงทางหลังและต่อมาแม่นนวดของพญานาคนั่นเองขออนุญาตเด้เป็นนวดของพญานาคนั่นแหละเพราะว่าเจ็ดเสียนก็ต้องมีนวดนันเจ็ดอันเนาะอันนี้ม่อันรวมทั้งหมดนี่แม่นมีอยูเจ็ดเสียนก็คือหัวของพญานาคก็แม่นเจ็ดหัว สังวานมีหางก็คือเพ่นได้เฮ็ดเรียบร้อยเป็นทีเรียบร้อยแล้วอันนี้แมนเจ้าสธาจากนครหลวงพุนเนาะก็คืองานประเภทงานพับงานอย่างนี้ก็คือกูบะคำไซ่เพื่อนเพิ่นมีพรอนสวงหรือว่าแล้วกับพรอนสวร์ทางด้านนี้ิ่นเทดแมนงามหลายแตะต้นโตของพญานาคกราแมนทางกูบะคำไซ่เพื่อนกำลังยิงกำลังติดเก็๊ดส่ต้นโตของเพื่อนอยู่ กำลัง,งานาติดกล่าวใส่เป็นอันนี้แม่นเป็นภาพจำลองของพญานาคเลยกำลังติดเกศใส่แต่อ้อมต้นโตของพญานาคนั้นแต่ก็ขอขอบใจองค์ตนยโยมทุกทุกคนที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์จนเจ้าภาพเจ้าศรัทธาจากนครหลวงคุณผูนเห็นสีมืออยู่ทางตะแคกพี่อยู่ทางขามวนพี่แต่เฮ็ดได้ไดผิ่นได้บูซาสําหรับาร้านพระสําหรับพญานาคเรนี่แม,ม่นบอดมาร์กแม่นพับแล้วก็เอาไว้เลยตั้งไว้โซอยู่ใน ฮานพระสำหรับเฮือนอกตยนยโยมภูที่มีฮานพระแม่นย่าใดพญานาคนี้ตังโซวไว้เปอเป็นสิริมงคลสำหรับศรัทธาผู้ที่มีศรัทธาคอมเสือเนาะขอจะเจริญพรล้วก็คลิปนี้คือกันเด้นและก็ฝากกดไลค์กดแชร์ตามเคยให้ออกตยนยโยมเพิ่นได้เห็นเกี่ยวกับสีมือของพระแม่รูบาอาจา์อยู่ตามวัดวาฮามนี้ขอจเจริญพร